กล้วยบดที่แท้ทรูจริง ทุกคนดูดิมันเป็นสีน้ำตาลแล้วอ่ะ หนูตีทุกคนจนมันเป็นสีน้ำตาลอ่ะเลือดใครปะเนี่ย <laughs> เลือดใครติดมาปะเนี่ย อิว ห่วงแต่กล้วย แบบเวลาแบบเขาเรียกอะไรอะ ทำแบบว่าหน้าแบบว่านวดหน้าอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบนี้ปะ เลือดจะได้ฝาดทุกสำหรับกระต่ายนะคะทอกกี้ทอกกี้ ดังขึ้นมา ก็จะตีอย่างเดียวเลยก็ส่งกล้วยส่งไมค์มาส่งไมค์มาหนูบอกแล้วส่งไมค์มาหนูฟาดนะ ขอบคุณสำหรับไมโครโฟนนะคะ รอปลาดาวตอนนั้นขอบคุณสำหรับไมโครโฟนค่ะขอบคุณสำหรับไมโครโฟนขอบคุณสำหรับไมโครโฟน
ขอบคุณสำหรับไมโครโฟนขอบคุณสำหรับไมโครโฟนขอบคุณสำหรับไมโครโฟนค่ะ
จอดับเลยอะเมื่อกี้หนูตีหน้าจอไปครั้งหนึ่งหรือว่าจริงๆแล้วเพราะคอมเสียเพราะใครเอากล้วยมาตีใครเอากล้วยมาตีคอมหรือเปล่า ทุกคนมัน <laughs> น้องไม่อยู่สองอะ น่ารักแบบ hardcore ไปทำเป็นกล้วยปั่นแล้วมันเหลือแค่เปลือกอะทุกคน ขอบคุณสำหรับไมโครโฟนค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ Roses ขอบคุณสำหรับผีค่ะ ขอบคุณสำหรับไม้นะคะขอบคุณสำหรับไม้นะคะขอบคุณสำหรับ
ไม้นะคะขอบคุณสำหรับไม้นะคะขอบคุณสำหรับไม้นะคะขอบคุณสำหรับไม้นะคะไม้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 
ขอบคุณสำหรับกระต่ายค่ะ ขอบคุณสำหรับเสือนะคะหกปี๊บ จะได้ไม่ของมันฟรีกับเขาดีแล้วค่ะขอบคุณสำหรับไมโครโฟนนะคะขอบคุณสำหรับปืนค่ะปิ้วปิ้วยิงหัวคมๆขอบคุณสำหรับกัมมันตภาพรังสีนะคะปุ้งขอบคุณสำหรับปืนค่ะปิ้วปิ้วยิงหัวคมๆขอบคุณสำหรับไมค์นะคะขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ love you มากขอบคุณสำหรับซานตาคลอสค่ะขอบคุณสำหรับไมโครโฟนค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ ปืนค่ะลาดหัวคมๆปิ้วปิ้วปิ้วอ้าวปิ้วอ้าว เจ็บมาก ผู้สำหรับแบนค่ะลาลา ดูไม่ทันอ่ะขอโทษนะคะเมื่อกี้ โอ้เราเสือค่ะโอ้ปี๊บผมส่งไมโครฟีบผมส่งไมโครโฟนค่ะ กำไดไข่ก่อของสำหรับปืนฉีดน้ำนะคะปิ้วปิ้ว instant ค่ะทุกคนดูดิขอบโต๊ะมันไอ้นี่นะเว้ยมันเจ็บนะเว้ย ขอบคุณสำหรับไมโครโฟนค่ะ บูมอ่ะเขาให้ตัวเป็นที่หนึ่งเลยแต่ว่าตอนนี้ฟ้าใสทักมาแล้วบอกจะโอนเงินให้ ต้องรีบไปแล้ว ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ หอมจังขอบคุณสำหรับไมโครโฟนค่ะ ปิ๊งด่าเขาหน่อย หนูกำลังคิดแบบหนทางเดียวที่เราจะสามารถอยู่รอดในสถานการณ์นี้แต่แบบ
ทดสอบไมโครโฟนค่ะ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 ไมโคร